สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับกับเกม Genshin Impact โดยในคลิปนี้เราจะพามาทำ quest โลกนะครับ เป็น quest สัตว์ยังรู้พลาดนะครับ โดย quest นี้เราต้องมายังบริเวณนี้นะครับ โดยให้วิ่งตามทางนี้มาก่อนนะครับ ถึงจะรับ quest ได้ โดยเมื่อเรามายังบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นการรับ quest อัตโนมัติ แล้วจะมีมอนตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ถ้าของใครยังไม่ปรากฏขึ้นมา ผมแนะนำว่าให้ลองทำ quest ในเรื่องให้เสร็จก่อนนะครับ และให้เราจัดการมอนตรงนี้ให้หมดนะครับ จะเป็นการเริ่ม quest ได้
逃げ道はありません。
และเมื่อเริ่มคุยนะครับ เขาได้บอกว่าเขาชื่ออัลเบิร์ต เป็นพ่อค้านะครับ ที่จะเดินผ่านทางนี้ แล้วก็จะมีงัว2ตัวของเขาคอยแบกพวกสัมภาระต่างๆให้นะครับ และเมื่อเดินทางมายังถึงตรงนี้นะครับ เขาได้บอกว่างัว2ตัวเขาที่เดินมาถึงตรงนี้หิวแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ เขาเลยจะให้หยุดพักกินอาหาร แต่ว่าก็มีพวก monster เข้ามาก่อกวนนะครับ ทำให้งัว2ตัวนั้นโกรธและทำลายเขาแล้ววิ่งหนีไปนะครับ หลังจากนั้นก็มีมอนเข้ามาลุมเขาและเราเข้ามาช่วยนะครับ โดยเขาได้ขอให้เราไปช่วยตามหางัว2ตัวของเขาคืนมาให้หน่อยนะครับ โดยงัวตัวแรกนะครับ จะอยู่ทางนี้นะครับ ให้เราวิ่งตามผมมาเรื่อยๆนะครับ และเมื่อมาถึงนะครับ ไพมอนจะแนะนำให้เรา เอาอาหารให้งัวก่อนนะครับ เพื่อให้มันสงบลงและใจเย็นลงนะครับ แล้วพอมันใจเย็นลงแล้วเราจะพากันไปหาอัลเบิร์ตนะครับ และเมื่อกลับมาหาอัลเบิร์ตนะครับ เขาได้ขอให้เราไปหางัวอีกตัวหนึ่ง ระหว่างนั้นเขาจะเช็คสภาพของงัวตัวนี้ก่อนนะครับ โดยงัวตัวที่2นะครับ เขาจะอยู่ทางนี้นะครับ ให้เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะเห็นงัวกับฝูง monster อยู่ด้วยกันนะครับ ให้เราเข้าไปจัดการฝูง monster นะครับ
無我の境地。はっ、一応目を覆えば主練満員だよ。翼よ。見切りました。
และเมื่อเราจัดการมอนเสร็จแล้วมาคุยกับงัวนะครับ เราก็จะทำเหมือนเดิม คือให้อาหารและทำให้มันใจเย็นลงนะครับ แล้วเราก็จะไปหาอัลเบิร์ต และเมื่อเรามาหาอัลเบิร์ตนะครับ อัลเบิร์ตก็จะกล่าวขอบคุณเรานะครับที่ช่วยเขาไว้แล้วก็ช่วยตามหางัวทั้งสองตัว และเขาบอกว่ารอบหน้าถ้าจะเดินผ่านป่านี้อีกเขาจะยอมเสียตังค์เพื่อจ้างคนสัก 2-3 คนมาคุ้มกันเขานะครับ และในระหว่างนั้นเราก็จะได้ยืดผลไม้ซึ่งเป็นสินค้าที่เขาทำหล่นไว้นะครับ ให้เขาคืนไป และเขาก็จะยิ่งขอบคุณเราเข้าไปอีกนะครับ และเขาก็ได้ให้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆกับเรานะครับ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จ quest นี้นะครับ และเมื่อเราทำ quest เสร็จทั้งหมดนะครับ ให้เรามายังตรงชื่อเสียงเมืองนะครับ ก็จะมีการเสร็จ quest ของสัตว์ยังรู้พลาดปรากฏขึ้นมานะครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ